จากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปต่อกันที่จังหวัดบึงกาฬครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานพิธีรับมอบและตรวจสุขภาพโคพระราชทานก่อนส่งมอบให้กับเกษตรกร ที่บ้านเลขที่ 94 หมู่ 9 ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย ได้มีการจัดพิธีรับมอบและตรวจสุขภาพโคพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมครับ โดยโคพระราชทานดังกล่าวได้รับการคัดเลือกจากกรมปศุสัตว์ และมีการตรวจสุขภาพอย่างละเอียดก่อนส่งมอบให้เกษตรกร วัวสายพันธุ์ ลูกผสมบรามัน อายุ 2 ปี โตผู้ 1 โต และก็โตเมีย 1 โตครับ
โคพระราชทานภายใต้พระบารมีแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานโครงการพระราชดำริด้านการเกษตร และการพัฒนาอาชีพของเกษตรกร ทรงพระราชทานโค เพื่อเป็นทรัพย์สินสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยค่ะ
ลูกโคเปรียบเสมือนเงินฝากประจำรายปีที่ซอยสร้างความมั่นคงให้แก่ครัวเรือน ขณะที่ปุ๋ยจากมูลโคยังซอยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร สำหรับเกษตรกรที่ได้รับโคพระราชทาน ถือว่าได้รับสิ่งอันเป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จึงขอให้ผู้ได้รับมอบโคพระราชทาน ดูแลโคเสมือนสมาชิกในครอบครัว ปฏิบัติตามคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ เพื่อให้โคเจริญเติบโตแข็งแรง และสามารถสร้างประโยชน์สูงสุดครับ